เป็นนักแสดงขวัญใจแฟนคลับทั้งประเทศจริงๆค่ะสำหรับเจี๊ยบพิจิตตรา ที่ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงยืนหนึ่งแถวหน้าในวงการบันเทิงไทย แถมเรื่องความสวยก็มาแรงไม่เป็นรองใคร ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี หรือจะอยู่ลุคไหนๆก็เอาอยู่จนใครๆต่างก็ยกนิ้วให้ และสุดเจี๊ยบพิจิตตราได้โพสต์รูปใส่ชุดเดรสสีขาว สวยหรูดูแพงออร่าพุ่ง พร้อมกับรอยยิ้มที่ละมุนละไม ดีต่อใจ ส่วนเมคอัพก็จัดมาแบบเบาๆใสๆทำเอาเจ้าตัวดูสวยหวานละมุนน่าดูเด็กเข้าไปอีก โชว์ความคิ้วมากมากพร้อมยังมีบุคลิกภาพที่เป๊ะ และความสวยใสขาวออร่า ทั้งกิริยาที่เรียบร้อย อ่อนโยน ลุคสาวหวานน่ารักนุ่มนิ่ม แต่แฝงไปด้วยความร้อนแรงที่สำคัญไม่ว่าบทบาทไหน เจี๊ยบก็เอาอยู่ค่ะ งานนี้แฟนๆยังเอ่ยปากออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่า เจี๊ยบพิจิตตราคือผู้หญิงที่สวยมาก